การฉลองตอนทำประตูได้เนี่ยเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นมาพร้อมกับฟุตบอลก็ว่าได้ครับ ยิ่งกาลเวลาผ่านไปเลเวลความพีคยิ่งเพิ่มขึ้น ทุกวันนี้นักบอล create ท่าดีใจใหม่ๆ ออกมากันหลากหลาย แต่ก็มีบางคนครับที่ทำท่าทางแปลกๆทำไม้ทำมือเป็นสัญลักษณ์เอาหน้ากากมาใส่ ซึ่งเขาบอกกันว่าท่าพวกนี้เนี่ยมาจากอนิเมะตัวเทพฟุตบอลวันนี้ขอเสนอโลกฟุตบอลกับอนิเมะที่สร้างแรงบันดาลใจอนิเมะญี่ปุ่นนะครับมีอิทธิพลต่อวงการฟุตบอลมาอย่างยาวนานครับหลายคนเนี่ยอาจจะนึกถึงกัปตันซึบาสะเรื่องราวที่สร้างสรรค์โดยอาจารย์ทาคาฮาชิโยอิจิเรื่องราวของโอโซระซึบาสะเด็กชายที่รักฟุตบอลเล่นฟุตบอลด้วยความสนุกมุ่งมั่นกับการไปสู่ระดับโลกพร้อมๆกับเรื่องราวของมิตรภาพนี่เป็นการ์ตูนที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับนักฟุตบอลระดับโลกมากมายครับโดยเฉพาะในสเปนอิตาลีและในละตินอันเดรส อิเนสตาเฟอร์นันโด ตอเรส อเลสซานโด เดลเปียโรและลิโอเนล เมสซี่ก็เคยได้แรงกระตุ้นจากซึบาสะในวัยเด็กแต่ในยุคนี้ครับไม่ใช่แค่การ์ตูนฟุตบอลเลยครับอุตสาหกรรมการ์ตูนของญี่ปุ่นเติบโตมากขึ้นภาพรวมของทั้งอุตสาหกรรมอนิเมะมังงะวิดีโอเกมทำรายได้มากถึง30ล้านเหรียญในปี 2023 มีมากมายหลายเรื่องครับที่ถูกส่งออกไปฉายนอกประเทศกลายเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่ทำให้ต่างชาติสนใจในญี่ปุ่นในอีกแง่มุมรวมถึงการถูกซื้อไปฉายในแพลตฟอร์มต่างๆครับของต่างประเทศทั้ง Amazon Netflix Disney Plus มีอนิเมะญี่ปุ่นฉายอยู่ในนั้นทั้งสิ้นครับแล้วมันก็เป็นสื่อบันเทิงอีกชนิดหนึ่งนะครับที่คนมากมายในนิยมเสพและสร้างความทรงจำในใจของพวกเขาจนมันกลายเป็นท่าดีใจของนักเตะมากมายหลายคนรวมถึงบรรยากาศในสนามด้วยครับอย่างที่บอกไปนะครับว่าซึบาสะเนี่ยมีอิทธิพลมากและยังมีอยู่ถึงปัจจุบันเมื่อไม่นานมานี้ครับยูเวนตุสประกาศ collab กับกัปตันซึบาสะขายเสื้อยืดและเสื้อแข่งของทีมสกรีนชื่อของฮิวงะโคจิโร่พร้อมกับหมายเลข 78 ตามเนื้อเรื่องที่ฮิวงะมาเล่นให้กับยูเวนตุสซึ่งมันขายดีมากเสื้อยืดขายออนไลน์แป๊บเดียวก็หมดครับและไม่มีขายอีกหมดแล้วหมดเลยขณะที่เสื้อแข่งก็ขายดีเหมือนกันเสื้อเหย้าและเสื้อเยือนเนี่ยไม่มีแล้วมีแค่เสื้อชุดที่3สีดำล้วนเท่านั้นครับขณะที่ไบเยิร์นมิวนิกครับเมื่อครั้งที่เดินทางมาทัวร์ญี่ปุ่นตอนซัมเมอร์ปี 2023 ที่ผ่านมาพวกเขาดึงตัวละครจากกัปตันซึบาสะมาเป็นมัสคอตในการโปรโมทการแข่งและโปรโมท pop-up store ใจกลางชิบูย่านั่นคือคาร์ลไฮชไนเดอร์และวากาบายาชิเกนโซซึ่งเป็นตัวละครที่เล่นให้กับไบเยิร์นมิวนิกในเนื้อเรื่องช่วงนั้นครับคลิปใน channel YouTube ของไบเยิร์นเป็นการดวลความรู้เรื่องอนิเมะกันของเลรอยซาเน่และโยชิปสตานิตออกมาด้วยครับการ์ตูนฟุตบอลยุคใหม่เนี่ยก็สร้างอิทธิพลไม่น้อยครับเรื่องที่เป็นที่นิยมในเวลานี้ก็คือ Blue Lock ชื่อไทยว่าขังดวลแข้งการ์ตูนที่พูดถึงโครงการลับที่ดึงเอานักเตะกองหน้าแววดีจากมัธยมปลายทั่วญี่ปุ่นมารวมการแข่งขันแบบ Survival แพ้เอาออกหมดอนาคตในวงการทำให้เกิดการแข่งขันที่เข้มข้นเอาเป็นเอาตายเพื่อให้เกิดกองหน้าระดับโลกในญี่ปุ่นเป็นการ์ตูนฟุตบอลที่ฮิตมากในญี่ปุ่นยุคนี้จนทีมชาติญี่ปุ่นเอาอนิเมะเรื่องนี้มาเป็นตัวโปรโมทแคมเปญการแข่งขันฟุตบอลโลกแล้วมันก็ดังเป็นพลุแตกไปเลยเพราะอย่างที่รู้กันทีมชาติญี่ปุ่นเนี่ยผลงานดีมากนอกจากนี้ครับ Blue Lock ยังกลายเป็นไวรัลครับเมื่อประตูสุดเหนือชั้นที่มิโตมะคาโอรุยิงใส่ลิเวอร์พูลเมื่อฤดูกาลก่อนถูกโซเชียลเน็ตเวิร์กนำมาตัดต่อกับช็อตเล่นของนางิเซซิโร่ตัวละครในเรื่องครับที่มีวิธีการจับบอลที่นิ่งสุดๆแล้วค่อยยิงเหมือนกับประตูที่มิโตมะทำคือแตะบอลกลางอากาศแล้วยิงถอดแบบกันมาเป๊ะๆยังไงอย่างนั้นเลยและไม่ใช่แค่การ์ตูนฟุตบอลครับการ์ตูนแนวอื่นก็มีอิทธิพลไม่น้อยครับถ้าดังที่สุดก็น่าจะเป็นดราก้อนบอลการ์ตูนอมตะจากปลายปากกาของอาจารย์โทริยามะอากิระผู้ล่วงลับครับนี่เป็นอนิเมะที่มีฉายไปทั่วโลกหลายชาติหลายภาษาทำให้มีเด็กมากมายทั่วโลกเนี่ยโตขึ้นมาพร้อมกับการต่อสู้ของซุนโกคู เนื้อเรื่องของการ์ตูนพูดถึงการออกตามหาลูกแก้วที่ชื่อว่าดราก้อนบอลเพื่อขอพรพร้อมกับการสู้กับเหล่าร้ายที่หลังๆไม่ค่อยหาดราก้อนบอลกันแล้ว หลายคนน่าจะจำภาพของโกคูซูเปอร์ไซย่าบน stadium ของปารีสแซงต์แชร์แมงเป็นการสร้างแรงฮึดให้กับกองเชียร์และนักเตะสู่แชมป์สมัยที่ 7 เหมือนกับดราก้อนบอลที่ต้องได้ครบ 7 ลูกนั่นเอง นอกจากนี้ครับยังมีนักเตะมากมายครับที่แสดงท่าดีใจโดยทำท่าแบบในเรื่องดราก้อนบอลหลังทำประตูได้ครับท่าทางฮิตอย่างพลังคลื่นเต่าท่าปล่อยพลังของตัวเอกเป็นท่าดีใจที่เราเห็นกันบ่อยมากในช่วงหลัง นักเตะดังอย่างเมสันเมาท์สมัยเล่นให้กับเชลซีก็เคยทำท่าดีใจแบบนี้ ไม่ใช่แค่เขาแต่ฮาวิเอลเลียตของลิเวอร์พูลก็เคยปล่อยพลังคลื่นเต่าใส่กล้องเหมือนกัน ยังมีมาโก้ลอยกับอัสลาฟฮาคิมีที่เคยทำท่าปล่อยพลังคลื่นเต่าใส่กันฉลองยิงประตูให้กับทีมด้วย และไม่ใช่แค่ท่าพลังคลื่นเต่าเท่านั้นครับยังมีท่าเคลื่อนย้ายในพริบตาที่เอานิ้ว2นิ้วมาจี้ที่หน้าผากลักษณะเหมือนเชื่อมจิตนะครับเป็นท่าตอนที่โกคูใช้เพื่อย้ายตัวเองไปยังที่ที่ต้องการได้ในพริบตา นักเตะหลายคนทำท่านี้เพื่อแสดงถึงความเร็วของตัวเอง ที่ดังที่สุดน่าจะเป็นตอนที่ปีแอร์มาริโอบามายองทำสมัยเล่นให้กับบาร์เซโลนาในมือที่เขาถือลูกดราก้อนบอลอยู่ด้วย ไม่รู้ไปซุกไว้ตรงไหนชาวิซิมอนสมัยที่เล่นให้กับ PSV ก็เคยทำท่าดีใจแบบนี้กับเพื่อนร่วมทีมเหมือนกัน ยังมีท่าฟิวชั่นที่ตัวละครในเรื่องครับใช้เพื่อรวมร่างกัน มันเป็นท่าที่แสดงถึงความสามัคคีความเข้าขารู้ใจกันเพราะจะทำท่านี้ให้สมบูรณ์ได้มันต้องมีเพื่อน และทำไปพร้อมกันรอยกับฮาคิมี่ก็เคยทำท่านี้มิเกล อัลมิรอนกับโฮเซมาร์ติเนสสมัยเล่นให้กับแอตแลนตายูไนเต็ดตอนที่อัลมิรอนย้ายไปนิวคาสเซิลเขาเคยทำท่านี้แบบคนเดียวเพื่อนึกถึงเพื่อนด้วย เมื่อตอนที่มีรายงานว่าอาจารย์โทริยาม่าเสียชีวิตใหม่ๆหลายทีมในอิตาลีก็โพสต์ภาพนักเตะของตัวเองที่ดีใจในท่าฟิวชั่นลงโซเชียลมีเดียพร้อมกับข้อความไว้อาลัยไม่ว่าจะเป็นเอซีมิลานอินเตอร์มิลานยูเวนตุสและอีกหลายๆทีมครับอนิเมะอีกเรื่องครับที่มีอิทธิพลต่อนักเตะหลายๆคนครับคือวันพีซของอาจารย์โอดะเออิจิโร่ครับเรียกว่าเป็นการ์ตูนที่ดังที่สุดในยุคนี้ก็ว่าได้ มันได้รับความนิยมไปทั่วโลก ยอดขายหนังสือสูงสุดมีจำนวนตอนเกิน 1,000 ไปแล้ว ถูกนำไปดัดแปลงสร้างเป็นซีรีส์บน Netflix และได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก เนื้อเรื่องพูดถึงมังกี้ดีลูฟี่ชายที่อยากเป็นราชาโจรสลัดการต่อสู้มิตรภาพความถูกต้องการเมืองการผูกเรื่องที่เข้มข้นทำให้วันพีซได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก ไม่แพ้ดราก้อนบอลเลยครับท่าดีใจที่เป็นภาพไวรัลของยูเลียนแบนนักเตะของดอร์ทมุนด์เขาทำท่ายื่นแขนทั้งสองข้างไปข้างหน้า มือขวาคว่ำลง มือซ้ายทำสองนิ้วชูขึ้น เป็นท่าของซาฟาก้าดีลอครับตัวละครที่เป็นหนึ่งใน7เทพโจรสลัดอีกครั้งครับที่เขาทำท่านี้มีคาริมอาดาเยมี่มายืนข้างพร้อมทำท่าแบบลูฟี่ด้วยแบนเล่าต่อว่าเขาชอบวันพีซมาตั้งแต่เด็กและดูมาจนเป็นวัยรุ่น เขาคลั่งไคล้มันเพราะเนื้อเรื่องที่เข้มข้นมากๆ อีกหนึ่งคนครับที่ทำท่า room ของลอคือโดมินิกโซลันกี้ของบอร์นมัธครับไม่ใช่ครั้งเดียวเขายังเคยทำท่าเกียร์2ของลูฟี่ที่ใช้หมัดขวาปักลงพื้น เป็นท่าที่เป็น signature และภาพจำสำหรับแฟนวันพีซท่าที่ตัวเอกใช้เพื่อเพิ่มพลังตัวเองไปอีกระดับเป็นครั้งแรก พอพูดถึงอนิเมะไม่พูดถึงนารูโตะไม่ได้แน่นอนครับนี่เป็นอีกหนึ่งเรื่องครับที่ทำรายได้ในสเกลระดับโลกผู้แต่งคืออาจารย์มาซาอิคิชิโมโตะครับเป็นเรื่องของอุซึมากินารูโตะนินจาที่คนในหมู่บ้านไม่ยอมรับเป็นเรื่องของการต่อสู้พิสูจน์ตัวเอง เรื่องของมิตรภาพการเมือง การส่งต่อปณิธานให้กับคนรุ่นใหม่ความขัดแย้ง แล้วพอมันเป็นเรื่องของนินจา มันก็ได้รับความนิยมมากๆในต่างประเทศหนึ่งในคนที่ชอบดูการ์ตูนเรื่องนี้มากๆครับคือดาบิดเดเกอาครับอดีตผู้รักษาประตูของแมนยูไนเต็ดและทีมชาติสเปนครับ หลายครั้งเวลาอยู่นอกสนาม เขาจะสวมเสื้อที่เป็นลายตัวละครในเรื่องนารูโตะให้เห็นอยู่บ่อยๆครับ รวมถึงเคยโพสต์ภาพจากในเรื่องบนโซเชียลมีเดียของตัวเองอยู่หลายครั้งด้วย รวมถึงเจ้าเก่าเจ้าเดิมครับโดมินิกโซลันกี้เขาเคยดีใจด้วยท่านั่งสมาธิ แต่มือสองข้างเนี่ยกำหมัดชนกัน ซึ่งเป็นท่าของตัวเอกนารูโตะตอนที่สำเร็จวิชาเซียน และอีกครั้งครับที่โซลันกี้ทำท่าย่อตัว เอามือไขว้กันแล้วค่อยๆ ยืนกางแขนออก มันเป็นท่าที่ตัวละครชื่อล็อกลีเอาที่ถ่วงน้ำหนักที่ข้อเท้าออกทำให้เขาว่องไวขึ้นในการต่อสู้ ไม่ใช่แค่นั้นโซลันกี้เคยดีใจด้วยการเอาหน้ากากสีส้มที่เป็นลายก้นหอยมาสวม มันเป็นหน้ากากของตัวละครที่มีชื่อว่าโทบิเป็นตัวร้ายในเรื่อง แม้ว่าประตูที่เขายิงใส่เบรนท์ฟอร์ดในวันนั้นจะโดนริบคืน แต่ท่าดีใจของเขากลายเป็นไวรัลบนโลกอินเทอร์เน็ตไปแล้วครับ อีกหนึ่งเรื่องดังครับที่มีท่าทางเป็นเอกลักษณ์ครับคือ Attack on Titan ผู้เขียนคืออิซายามะฮาจิเมะเนื้อเรื่องพูดถึงโลกมนุษย์ที่ต้องซ่อนตัวอาศัยอยู่หลังกำแพงสูง เพื่อหลีกหนีจากไททันที่เข้ามารุกรานและจับกินเป็นอาหาร วันหนึ่งกำแพงถูกทำลายลง และเกิดความโกลาหลขึ้น มันเป็นเรื่องของการเอาตัวรอด ความเห็นแก่ตัว ความดำมืด เนื้อเรื่องที่ซับซ้อนและเข้มข้นทำให้เรื่องนี้เป็นที่นิยม มีนักเตะ2คนครับที่ทำท่าจากการ์ตูนเรื่องนี้ในสนามฟุตบอลครับ คนแรกคืออิบราฮิมาโกนาเต้ปราการหลังของลิเวอร์พูลเขาทำประตูได้ในเกมที่เจอกับเวสต์แฮมจึงทำท่านี้ตอนฉลอง มันคือท่าเอามือขวาเนี่ยกำหมัดบิดข้อมือให้หงายขึ้น แล้วเอาท่าไว้ที่หัวใจ เป็นท่าแสดงความเคารพของหน่วยสำรวจที่เอเลนเยเกอร์สังกัดในเรื่อง ท่าดีใจของเขาเป็นไวรัลบนหน้าเว็บข่าวอนิเมะมากมาย โกนาเต้ชอบดูอนิเมะมาก เขาเคยบอกว่ามีแนวคิดของเบจิต้าจากเรื่องดราก้อนบอลเป็นแรงบันดาลใจ นั่นคือความไม่ยอมแพ้ พัฒนาตัวเองแบบไม่หยุด นักเตะอีกคนครับที่ทำท่าเหมือนโกนาเต้ นั่นคือมาคัสทาวเนียของบอร์นมัธก็น่าจะได้อิทธิพลมาจากโซลันกี้มาไม่น้อยครับ อีกหนึ่งเรื่องที่มาแรงในยุคนี้ถูกแฟนโหวตให้ได้รางวัลมากที่สุดบนแพลตฟอร์มของอนิเมะชื่อดังคันชิโร่นั่นคือจูจุสึไคเซนหรือชื่อไทยว่ามหาเวทผนึกมารเรื่องของการต่อสู้ด้วยไสยเวทกลางเมืองที่เข้มข้นบู๊ล้างผลาญโซลันกี้เจ้าเก่าทำท่ากางอาณาเขตเอานิ้วชี้กับกลางไขว้กัน เช่นเดียวกันกับโกนาเต้ที่ทำตอนได้แชมป์คาราบาวครับมันเป็นท่าของโกโจซาโตรุตัวละครยอดนิยมของเรื่องที่ทำท่านี้เพื่อพลังไสยเวทของตัวเองอนิเมะจากการที่เป็นสื่อบันเทิงที่คนบอกว่าเป็นเรื่องของเด็กแต่ยุคนี้เนี่ยมันกลายเป็นสื่อบันเทิงและกระแสหลักไปแล้ว คนมากมายทั่วโลกนิยมชมชอบไม่แพ้กับภาพยนตร์หรือว่าซีรีส์โดยเฉพาะคนในเจเนอเรชันใหม่จากการที่เป็นเด็กติดการ์ตูนเคยโดนล้อเคยโดนบอกว่าไร้สาระแต่ตอนนี้มันเป็นที่ยอมรับและเป็นแรงบันดาลใจให้ชีวิตใครหลายคนไม่ใช่แค่นักฟุตบอลแต่นักกีฬาอื่นๆก็ทำท่าแบบในการ์ตูนให้เห็นมากมายถ้ามันเป็นสิ่งที่เราชอบทำแล้วไม่เดือดร้อนใครก็ทำมันต่อไปอย่างภาคภูมิใจได้เลยครับขอขอบคุณที่รับชมคลิปของเราจนจบเพราะฟุตบอลมันเป็นมากกว่าฟุตบอลวันนี้ตัวเทพฟุตบอลต้องขอลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ